ระบบไฟเลี้ยวติดนะคะ ไฟหน้าก็ยังมีติดบ้างนะคะไฟเลี้ยวติดนะคะ ไฟหน้าก็ยังมีติดบ้างนะคะแต่ว่าเรายังไม่ได้เช็ค 100% เนาะ อันนี้คือเดิมๆจากที่มาจากลูกค้าเลยนะคะ ไฟติดนะคะ ไฟหลังติดนะคะตัวนี้เปิดไฟอยู่ ถ้าไปต่อนี่น่าจะใช้ได้หมดอะค่ะเรื่องระบบไดสตาร์ทไดชาร์จนะคะ ไฟหน้าไฟหลังนี่ถ้าไปต่อจริงใช้ได้หมดเลยนะคะเนี่ย แต่แม่ค้าไม่ได้ทำนะคะส่วนมากจะขายตามสภาพเนาะ ตามสภาพคือเรื่องไฟเรื่องอะไรนะตามสภาพค่ะ ค่ะ แม่ค้าจะเช็คแต่เรื่องเบรกเกียร์คลัตช์อะไรเงี้ยนะคะ เรื่องไม้ผุไม้อะไรไหมแม่ค้าเช็คให้อย่างนี้เนาะ แต่อย่างเรื่องระบบไฟนี่แม่ค้าจะไม่ได้เช็คนะคะแต่อย่างเงี้ยมันเป็นผลพลอยได้นะคะคือ ติดมาแล้วเนาะ คือติดมาเลยเนาะ จ้ะ โอเคเดี๋ยวมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะคะ ค่ะนี่สตาร์ทให้ดูนะคะ ระบบสตาร์ทมือนะคะ ตัวนี้ ค่ะ สตาร์ทมือได้เลยนะคะ ระบบไฟติดเนาะ แต่ก็ยังไม่ติดครบทุกดวงนะคะเพราะว่าแม่ค้ายังไม่ได้เดินระบบเนาะ อันนี้สตาร์ทมือได้เลยนะจ๊ะ วางเครื่องคูโบต้า ET 110นะคะ ตัวนี้ คูโบต้า ET 110แท้เลยนะคะเครื่องแท้ๆเดิมๆเลยนะคะตัวนี้ ตัวนี้เป็นอีแตนเพลาลอยนะจ๊ะตัวนี้เป็นเพลาลอยแหนบ2ชั้นนะคะคัสซีหน้า5เนาะเป็นคัสซีใหญ่นะจ๊ะ มีระบบเกียร์ เดินหน้า5เกียร์นะคะ6เกียร์รวมถอยเนาะ เท่ากับรถคันนี้มี6เกียร์นะจ๊ะ คัสซีใหญ่เนาะคานโค้งนะคะคานจะเป็นตัวเดียวกับ4ล้อกลางนะคะตัวนี้ จะเป็นคานเดียวกับ4ล้อกลางเลยค่ะ กระบะเปิดได้3ทิศนะคะ กระบะตัวนี้เปิดได้ด้านข้างได้นะคะข้างซ้ายข้างขวาด้านหลังนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะรีวิวเปิดให้ดูอีกคลิปนึงเนาะ จ้ะ แหนบ2ชั้นนะคะ 5เกียร์เดินหน้า6เกียร์รวมถอยค่ะ พ่อค้าขับรีวิวนะจ๊ะ ระบบมีหลังคากระบะไม้แน่นหนานะคะคันนี้ช่วงล่างดีนะคะยางดีค่ะ เครื่องก็ได้เครื่องแท้ๆเลยนะคะเครื่องแท้เดิมเลยนะจ๊ะตัวนี้ ค่ะ ค่ะ ฟังเสียงเครื่องนะคะเครื่องนิ่มๆเดิมๆเลยนะคะแต่ยังไม่ได้ต่อท่อลงล่างเนาะ เครื่อง ยังท่อขึ้นบนอยู่นะคะ ระบบไฟติดนะคะตัวนี้ ถ้าไปเดินไฟอีกหน่อยนึงก็ติดครบเลยค่ะด้านหน้าด้านหลังครบเลยนะจ๊ะคันนี้ คัสซีหน้า5เลยนะคะคันนี้คัสซีใหญ่ค่ะจะเป็นสวดทรงเดียวกับประมาณ4ล้อกลางเลยนะคะตัวนี้ คล้ายๆเดียวกับ4ล้อกลางเลยนี่ระบบเกียร์ถอยนะคะ กระบะเปิดข้างได้นะจ๊ะ ค่ะ รีวิวกันแบบชัดเจนไปเลยเนาะ สีสันของเราก็ตกแต่งพอประมาณแล้วนะคะสวยสวยแบบพอประมาณเนาะ <laughs> ประมาณ 80% นะคะ กระบะจะยาวนะคะยาวคันนี้ยาวอยู่3เมตรค่ะตัวนี้ กว้างอยู่1.70 เมตรนะคะ ตัวนี้ กว้าง1.70 เมตรยาวอยู่3เมตรนะคะคันนี้ถือว่ายาวใหญ่นะคะ ถือว่าทรงใหญ่สวยงามค่ะตัวนี้ สวยงามแน่นหนานะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะไปรีวิวอีกคลิปนึงนะคะ ให้ลูกค้าดูอีกทีเนาะ ค่ะสวัสดีนะคะคลิปนี้เราจะมารีวิวรอบคันนะคะเป็นอีแตนนะคะ ตัวนี้วางเครื่องคูโบต้า ET 110นะคะ มาดูเริ่มดูที่เครื่องกันก่อนเนาะ เป็นคูโบต้าแท้นะคะ คูโบต้าแท้ ET 110แท้นะคะเป็นคูโบต้าตัวนูนนะ ตัวนี้จะแท้ๆเดิมๆเลยนะคะเครื่องดีมากเนาะ ตัวนี้มาพร้อมกับ โครงอีแตนเพลาลอยนะคะ ตัวนี้เป็นโครงอีแตนเพลาลอยนะคะ เพลาลอยคัสซีหน้า5เป็นคัสซีใหญ่นะคะคานโค้งเนาะ ดูคานก่อน จะเป็นคานโค้งเดียวกับแบบพวกประเภท4ล้อกลางเลยนะจ๊ะตัวนี้ ระบบไฟของเราถ้าเดินสายอีกหน่อยก็ติดครบนะคะเพราะตอนนี้ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาติดเนาะไฟหน้าติดข้างเดียวเนาะ ค่ะ ตัวนี้เป็นระบบสตาร์ทมือนะคะอาจจะมีรีวิวอยู่อีกคลิปหนึ่งนะคะสตาร์ทมือได้เลยนะคะไม่ต้องมาหมุนเครื่องให้เหนื่อยแล้วเนาะ จ้า ไปดูภายในกัน ค่ะตัวนี้เกียร์นะคะเกียร์จะเป็นระบบ6เกียร์นะคะ5เกียร์เดินหน้านะคะ จ้ะ5เกียร์เดินหน้าเนาะ6เกียร์รวมถอยนะคะที่นั่งอะไรก็ยังสมบูรณ์ดีนะคะไม่มีผุนะ พื้นก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเลอะหน่อยเนาะเพราะว่าฝนตกทุกวันนะคะ สวยงามนะคะคันนี้ตัวนี้เป็นกระบะเปิดข้างนะคะเปิดข้างได้3ทิศเนาะ กระบะ ด้านซ้ายด้านขวาด้านหลังเปิดได้ครบนะคะตัวนี้ เขาเรียกว่าอะไรอะ เปิดได้3ทิศอะเนาะค่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะเดี๋ยวดูช่วงล่างก่อนเนาะ ตัวนี้จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะคัสซีหน้า5นะคะคัสซีมันไม่อยู่หรอกหน้า5คัสซีน่าจะอยู่แบบ เกือบหน้า8หน้า10เลยค่ะเพราะเป็นเหมือนคัสซีสี่ล้อกลางอะค่ะ ตัวนี้เพลาลอยนะคะแหนบ2ชั้นหนาๆเลยนะคะคันนี้ พอดีไปขี่รีวิวเนาะมันก็จะเลอะๆหน่อยนะคะ แหนบ2ชั้นนะคะ กระบะคอกไม้อะไรแน่นหนาดีนะคะแน่นหนาดีพื้นก็ยังอยู่ในสภาพที่ว่าไม่ผุนะคะไม่ผุ พร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้ เดี๋ยวจะให้พ่อค้ามาเปิดกระบะให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูเนาะว่าเปิดข้างยังไงนะคะ เปิดยังไงให้มัน เป็นระบบยังไงนะคะ ก็ทำคนเดียวจะช้านิดนึงนะคะแป๊บนึงเนาะ เปิดข้างได้ครบนะคะฝั่งนู้นก็เปิดได้เหมือนกันนะจ๊ะ เปิดข้างได้นะคะ เปิดได้3ทิศเลย นี่ด้านหลัง เปิดคล้องลวดมีเขาเรียกอะไรนะโซ่ มีโซ่เกาะอะไรให้เรียบร้อยนะจ๊ะ เปิดได้3ทิศนะคะ แบบนี้เลย กระบะเปิดได้3ทิศเผื่อเวลาไปลากข้าวลากอะไรเราไม่ต้องโกยนะคะอย่างนี้ เราก็จะโกยพอเปิดปุ๊บมันก็จะไหลออกเลยอย่างเงี้ยนะจ๊ะ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย เปิดได้3ทิศอย่างนี้เลยนะคะ พวงมาลัยแน่นๆเลยนะคะไม่หลวมนะคันนี้ เป็นอีแต๋นที่แบบมา ครบเครื่องเลยนะคะคันนี้ถือว่าครบเครื่องค่ะสตาร์ทมืออะไรเรียบร้อยเนาะ ค่ะมามีหลังคานะคะหลังคาก็ยังไม่ผุนะคะเรียบร้อยดีนะคะ โอเคนะคะถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0637609776 นะคะ เบอร์นี้จะเป็นเบอร์ไลน์ด้วยแล้วก็ โทรได้ด้วยนะคะ 0637609776 นะคะสวัสดีค่ะ